กดให้ทันนะเพื่อนๆ วันนี้ฟรีค่าส่งด้วย แล้วเขาจัดโปรแรงมาก ลดเหลือแค่หลักร้อย ตอนพัดไปกดมานะ ราคาพันกว่าบาทก็ว่าถูกแล้ว แต่วันนี้คือถูกไปอีก ใครได้ราคานี้รีบกดเลย
รุ่น AWP3704 ในกล่องเขาจะมีตัวเครื่องกรองน้ำมาให้ มีตัวอะแดปเตอร์สามารถต่อกับปลายก๊อกได้ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกแบบไหนเราก็สามารถต่อได้เลย ส่วนตัวเครื่องนะคะ เป็นสีขาวสะอาด แม่ๆ สามารถต่อใช้งานได้เองง่ายๆ นะ แล้วตัวนี้เขาจะมีตัวตั้งเดือนมาให้ด้วย ว่าเราซื้อมาเดือนไหนเราก็ตั้งไว้ จะได้ไม่ลืมนะ ไส้กรองเขาจะมีแบบ 3 ชั้น กรองกรวดหินดินทรายได้ ตัวนี้ช่วยเรื่องคลอรีน แบคทีเรีย กรองต่ำสุดคือ 0.1 ไมครอน คือเล็กมากๆ เลย อายุการใช้งานได้ประมาณ 6 เดือน แล้วราคาถูกด้วย เปลี่ยนทีนึงก็ประมาณ 300 กว่าบาท สามารถซื้อเปลี่ยนได้ตลอดเลย ตอนแรกจะมีพลาสติกหุ้มมาให้ เราก็แกะพลาสติกนั้นออก ระบบกรองน้ำเขาจะมี 3 แบบนะคะ มีแบบพุ่งตรง ที่ 2 คือแบบน้ำกรอง น้ำจะไหลออกมาทางนี้ ใช้น้ำประปาได้เลย อันที่ 3 คือแบบกระจาย โอ้โห ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ ไม่รีบไม่ได้แล้วนะ
จากราคาหลักพันเหลือแค่ราคาหลักร้อย พิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ